อุ้ยอุ้ยเราได้สองลุงภายในหนึ่งอันเหรอเฮ้ยสมาเก็กสมากักเกินเราได้อันนี้เลยลุงเอ้ามาว่ะทีนี้ลุ้นเลยว่าได้ซ้ำหรือว่าได้ก่อนการันตี I do the for my be เอ็นนเซนนดูไบ เพราะไหมครับเพราะอะไรถึงร้องวันนี้ผมว่าผมจะมา renovate บ้านนี้แล้วหน่อยแต่ประเด็นคือผมขาดต้นไม้ฮะผมกะว่าจะมาสุ่มหากาชาที่ยังไม่ได้เอาให้หมดในวันนี้เลยเดี๋ยวมาเปิดกันหวัดดีครับท่านขุนแผนแดนใต้เฮ้ยใครวะเนี่ยเอาหวังทรงเอดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกาชากันนะครับเพราะว่าเปิดกาชาสิ่งที่ผมต้องการก็คือเป็นวังน้ำแข็งครับเป็นไอเทมตกแต่งบ้านทั้งหมดเลยซึ่งของผมที่ยังไม่ได้ก็จะมีหลายอันเหมือนกันนะฮะเนี่ยมันจะขึ้นที่ว่ายังไม่ได้ถ้าครบเซตบอกเลยว่าอลังการจัดเลยเนี่ยดูดิต้นไม้โคตรสวยจัดไปก่อนเลยครับสิบโลแรกถ้าใครจะซื้อก็ลองดูนะครับเพราะมันมีแบบถูก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ปัดขวาเพื่อปลดล็อก
ดึงแกะกล่องอืมนั่นนั่นนั่นลุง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 โอ้ได้สีทองเฮ้ยสีทองดีป่าวะมันต้องเป็นสีลุงใช่ป่ะต้นไม้อะเปิดมาเป็นอะไรครับสีทองเลยมาถึงอันแรกเลยฟิงเครื่องเล่นแผ่นดนตรีไหม I don't need that bro ไปต่อครับเราต้องการต้นไม้เท่านั้น All in ครับลุงลุง Nope. โอ้โหได้เป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเราได้บันไดมาแล้วว่ะโอ้แต่เป็นบันไดแบบมันมันไม่วนนะครับทุกคนมันเป็นบันไดแบบเนี้ย
บันไดลิง
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้โบไม่ชอบบับโบไม่ชอบโบต้องการต้นไม้เท่านั้นครับวันนี้ต้นไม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 ้ลุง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 โอ้ยเอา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 สองเฮ้ยมาแล้วว่ะต้นไม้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 โอ้โหเปียโนเฮ้ยใช่ป่าวเมื่อกี้โอ้โหได้เปียโนนะครับผมมามามาเอาดีครับมาครับมาแล้วครับไอ้สัสต้นไม้เกล็ดหิมะคิดตันครับ
อุ้ยอันนี้ผมเห็นในกลุ่มอะนะอันนี้เอาหากันที่ควากมันคือต้นไม้พันปีจากเมืองลาฟเทลที่มาจากฮอกวอตส์ส่งตรงผ่านรถไฟมา
มึงส่งมึงรถไฟมึงรถไฟไหนเนี่ยต้นมันยังใหญ่ขอจบๆเลยไปแบบไม่ไม่พูดมากทำเพลงอ่ะบึ้งบึ้งบึ้งมาเลยครับผมกด
Hello.
โอ้มีแล้วอ่ะน้องชายเอาดีดี
เกมมันเกมมันไม่ใจร้ายขนาดนั้นมันมีการันตีให้เราพี่ไม่ต้องห่วง
อื ม
ใครอยากได้อะไรได้ทุกคน
ไอ้ไงการันตีจริงครับมาแล้วครับเอ้า
อ้าวเกมมันเกมมันไม่ใจร้ายขนาดนั้นมันมีการันตีให้เราพี่ไม่ต้องห่วง
โอ้โหผมเปิดกระชาเสร็จครับออกมาเฮ้ยไม่มีไอ้หนุ่มไหนไม่รู้มาวาดรูปหน้าบ้านผมด้วยครับเหมือนจะเป็นกล่องคุ้นๆนะครับเป็นกล่องลาย Apologize หรือเปล่าน่าจะใช่นะมีคนมาวาดรูปหน้าบ้าน Apologize อะเด็กผู้หญิงอ่อนโยนแมวเหมียวว่ะจิตรกรใช้อารมณ์ผสมศิลปินใช้อารมณ์ผสมเสียงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเหมือนจะคมโรตีต้องผสมแป้งเฮ้ยอันนี้แปลกๆเฮ้ยแล้วบ้านใครวะเนี่ยข้างๆกูเนี่ยโอ้โห ที่เขามีหมาด้วยอ่ะเขาเลี้ยงหมาด้วยนี่บันไดนะครับอุ้ยเอ้ยไอ้นี่ไม่มีบันไดวนกูมีบันไดวนไอ้นี่ดนตรีอันนี้เปียโนไม่ไม่ไม่ใช่เปียโนของของเซตนะอุ้ยอันนี้สีสีสีฟ้าว่ะเฮ้ยสวยจัดอะเฮ้ยมันมีพื้นสีชมพูด้วยนี่ว่ะ ผมก็ได้ของผมไปตามปกติครับวันนี้จะมาเคลียร์ quest ครับคือหลักๆเราต้องเคลียร์ quest ทุกวันเพื่อบ้านเราจะได้ปลดล็อกที่ดินเพราะวันนี้กะว่าจะมาสร้างบ้านใหม่เพราะผมได้ต้นไม้มาแล้วครับขณะที่ผมกำลังตัดไม้อยู่ครับผมก็เจอใครไม่รู้เดินมาครับเป็นสาวหน้าใหม่ไฟแรง มาเก็บเพชรแล้วครับแต่ดูครับดูประวัติก่อนอันนี้เด็กใหม่นี่หว่าเพิ่งมานะครับเป็นกันเองเคารพ add เพื่อนก่อนครับระดับแรกเราต้องคุยกับเขาต้อง add เพื่อนก่อนนะครับ นี่ add เพื่อนก่อนอันนี้คือเขาคุยแล้วมันไม่ขึ้นนะแล้วกูจะคุยยังไงนี่ เอ้ยโอ้โหอัพแล้วรับเพื่อนสวัสดีครับคนไทยไหม นี่ถามก่อนชื่อว่ามินนี่เฮ้ยโอ้โหชื่อเหมือนฝรั่งคนไทย ถามอะไรหน่อยสิเอาวะ มันเอารถมาจากไหนหรออ่าซื้อเอาครับนี่เป็นไงฮะเท่มากนี่นั่งไหมนี่เจอสาวนั่งรถวะ นี่เอาวะ นี่ไปซิ่งนี่ฮะพาสาวไปซิ่งเห็ดเถิดไม่เก็บแล้วครับ เมื่อกี้ที่นั่งสามสิบห้าบาทนะครับสาวเสือก็คือไถหมดอะไม่ไม่ไม่สนอะ
ความเท่าเทียม
เพิ่งเริ่มเล่นเมื่อกี้เลย ตังไม่มีบอกว่ามัน ไม่ เอ้าเฮ้ยโอ้ยรถทีล็อกออฟโอ้โหกำลังไอ้นี่เลย
Story ขาดนะครับเนี่ย
<laughs> ครับเมื่อกี้ก็พอดีผมให้ร้านเติมมานะครับเราจะได้แบบจัดกันต่อโอเคเดี๋ยวเราเปิดกระชาก่อนดีกว่า จริงๆถ้ามันโชคดีมันได้เลยอะนะครับทุกคนแต่ว่ามันไม่น่าใช่หรอก นี่ไงมาเลยลุงเลยถ้าโชคดีคือได้เลยคือจบเลย จบไหมประตูไหมโอ้โห สุ่มอีกสิบทีอ่ะสุ่มอีกสิบทีการันตีก็ถือว่าโชคดี เอาละครับ การันตีการันตี เอ้า สีทองเอ้ยสีทองเราอะไรวะโคมไฟ อ๋อโอเคเรายังไม่ได้ได้โคมไฟนะครับ มาไหมเออ กูดูทรงแล้วการันตี <laughs> กูดูทรงแล้วการันตีชัวร์แบบนี้มันเอากูครบอ่ะโอเคอีกอันหนึ่งอันนี้คือการันตีแล้วว่าได้ลุงหนึ่งได้เป็นไหนครับ ได้เป็น นั่นไงเฮ้ยไอ้วังน้ำแข็งอุ้ยอุ้ยเราได้สองลุงไปในหนึ่งอันเหรอเฮ้ย สมาเก็กสมากักเกินเราได้อันนี้เลยลุงเอ้ามาว่ะทีนี้ลุ้นเลยว่าได้ซ้ำหรือว่าได้ก่อนการันตี โอ้โหต้นไม้ ต้นไม้ใครไม่มีไหมเอาของผมไปไหมครับอีกสองทีครับการันตีโอเคอันนี้เกลือ ต่อไปการันตีแล้วครับทุกคนทีสุดท้ายนะครับนี่คือมาแน่นอนประตูอะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด นี่ไงมาแล้วลอยมาแล้ว อุ้ยทองมาว่ะทองมาก่อนเป็นทองอะไรครับโอเคอันนี้เราได้แล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะโอ้โห นี่ผมยังไม่ได้เก้าอี้ทองอีกเหรอ
หมดแล้วปะเนี่ยพี่ทาม
เฮ้ยกูยังไม่ได้ประตู
โอ้โหสุดท้ายเลยประตูอ่ะ
โอ้โหแล้วเมื่อกี้กูลืมดูว่ามันมันไม่ได้มีติ๊กถูกอันไหนอีกวะเนี่ยเฮ้ยก็ก็มันก็ติ๊กถูกหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะไอ
เกลือจัด
อีกสามสิบ เอามาก่อนการันตีโอเคจบโอ้โหโอเคครบเหมาหมดทุกแพ็คตอนนี้เนี่ยผมได้ทุกอย่างที่อยู่ในภาพแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาเนรมิตให้มันกลายเป็นแบบในภาพกันแต่ประเด็นคือตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะสร้างไม่ได้เพราะว่าพื้นที่เราไม่พอครับผมก็เลยกะว่าจะสร้างแค่ครึ่งหนึ่งก่อนปูพื้นอะไรให้เรียบร้อยครับเตรียมตกแต่งอย่างดี
ผมเห็นรถพี่ซิ่งอยู่ในเมืองอ่ะสาวขับอ่ะ
สีทองเปล่า
สีทองเลยมีคันเดียวในเซิร์ฟแบบ
ไอ้เหี้ยสาวขับด้วยยัดเก้พี่ตามแม่งของ
เนี่ยตัวเองแต่งบ้านแล้วสาวขับรถว่ะโคตรเอา
เหี้ย
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยนั่นเนี่ยใครมิจฉาชีพหรือเปล่า
ไปแล้วรถพี่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสร้างบ้านอยู่ดิกูมองไม่เห็น
สาวขับไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว สาวน้องสาวนี่ว่ะเอ้ย ไอ้น้องคนนี้นี่ว่ะไอ้ที่เจอตอนเก็บเห็ดอะเมื่อกี้ที่นั่งสามสิบห้าบาทนะครับเอารถพี่ไป ขออนุญาตยังครับ
มินนี่น่ารักทุกคนพี่จากประสบการณ์ผม
<laughs> คืออันนี้คือแบบเห็นชื่อปุ๊บแล้วรู้เลยเหรอ
ไม่ต้องดูอะไรเลยแค่ชื่ออย่างเดียวคือน่ารักชัวร์
เห็นจอดอยู่เลยลองซะเลยว่ะเฮ้ยโอ้โหลองซะเลยว่ะแบบนี้ต้อง มีค่าเสียหายนะครับนี่รถผมคุณปู่ไม่ได้ให้ใครขับเพิ่งหัดเล่นนะไม่มีอะไรให้เลยนะสิเฮ้ยโอ้โหเพิ่งหัดเล่นด้วยเหรอแล้วคุณปู่ผมนะเออเพราะว่ามีเห็ดมีเห็ดไหมคือขอเป็นเห็ดไงมีเห็ดไหม เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย กินต่อหน้าไปหมดต่อหน้าต่อตาเลยอะโหงั้นมีไอจีไหม เอ้ยเป็นไงมุกเห็ดมุ่งเลยเอาอามุ่งไม่ใช่อาหวังอันนี้อามุ่งต้องทำความรู้จักกันก่อนว่ะโอ้โหอันนี้
อันนี้อันนี้ได้นะพี่อันนี้ไม่ใจง่ายนะอันนี้ไม่ใจง่ายนะ
อันนี้อันนี้เล่นเล่นอันนี้เล่นเชิงเยอะนะงั้นเริ่ม ทำความรู้จักเลยครับชื่ออะไรครับที่บอกว่าเป็นเพื่อนกันเรายังไม่รู้จักชื่อเธอเลย นี่ไง
แนะนำเลย
นี่ไงตามอยู่อันนี้เชิงเยอะซะด้วยบ้านกูไม่น่าเสร็จแล้ววันเนี้ยอ๋อเราชื่อมินนี่ว่ะผมชื่อมินเนี่ยน นี่ผมชื่อมินเนี่ยผมชื่อมินเนี่ยนแต่ถ้าอยู่ตรงนู้นเรียกมินนวลได้เลยมินนูนได้เลย <laughs> อันนี้ตลกนะ
น่ารักตลกไอ้นี่สเปคพี่เลยผมรู้
<laughs> อันนี้ อันนี้ตลกนะวันนี้ไม่ได้ ไอ จี ก็คือเราจะไม่นอนนะพาไปทำความรู้จักคนอื่นหน่อยสิเหรอโอเคได้เลย นี่ก่อนนี่บ้านหลังนี้หลังโตโอเคถึงแล้ว ปกติชอบชอบหมาไหมครับ พี่ไม่ค่อยชอบหมาแต่พี่ชอบหนูนี่ เป็นไง
หนึ่งหนึ่งมุกตรงๆไม่ต้องมีคนชงด้วย
นี่อาจจะเป็นหนึ่งมุกชงๆไอ้นนท์มึงอยู่ตรงไหนวะมึงไงไปหลังต้นไม้นู่นใช่ไหมไอ้ต้นเชอร์รี่อะ
หลังต้นไม้
ต้นแอปเปิลใช่ไหม โอเคโอเคกูเห็นอยู่กูเห็นมือมึงแพมแพมมาอยู่น้องมินี่ช็อกเลยวะนิ่งเลยเจอมุกเมื่อกี้ไปหยิบน้ำมา
<laughs>
<laughs> โอ้โหเจ้าของบ้านไปไหนนะ <laughs> กลายเป็นสายลมแสงแดดแล้วตอนนี้กูโอ้แต่ละหลังนี่คือแบบ ดูดิครับทุกคนมีหมาด้วยนะครับ นี่จีจ๊ะ <laughs> หมาชื่อจีจ๊ะไอ้ไอ้แมวอย่ามาจี้ใจมันมากไป มาครับ I do the for my be and you know say na na Dubai เมื่อ นโมนีนนี เชียจบแล้วว่ะ สุดยอดเลยว่ะ เป็นไง
เขาชอบอยู่แล้วผู้ชายเล่นดนตรีได้อะ
ดีอะเพลงไดวิทสมายว่ะเก่งมากๆว่ะเฮ้ยรู้จักด้วยเหรอเพลงโปรดว่ะโอ้โหเอาเรื่องว่ะเพลงโปรดแล้วแล้วมีคนคนโปรดหรือยังนี่ ยังเลยเอาไอ้นนท์ยังเลยว่ะเอาว่ะ
แปลว่าน่ารักมากอย่างนี้แบบเขาไม่ให้ใครง่ายๆไง
ขอไอจีหน่อยนั้นงั้นบอกงั้นขอไอจีหน่อยนี่เอาเอาเอาขอไอจีหน่อยเว้ย ขึ้นอยู่กับการตอบคำถามว่ะเฮ้ยม้าอะไรสีม่วงเฮ้ยคำถามนี้ไม่ยากนี่มะเขือเทศผิดมะเขือม่วงโอ้โห ฉีดไปนิดเดียว ม้าอะไรอ่อนแอ ม้าเหนื่อย มะเขือเปราะ <laughs> เย้ยมะเขือเปราะเย้ยมันจะถูกวะเนี่ย มาลาไอ้เช่นนั้นก็มา <laughs> ไอ้เอาหวังทรงเอตอบมาลา มาอะไรเปรี้ยวจี๊ดมะนาว ผิดมาม่วงเอ้ยทำไมอะทำไมมาม่วงเปรี้ยวอะเอ้าเฮ้ยมึงยังไม่เฉลยอันเก่าเลยโอ้โห
โอ้โห ไปต่อไปต่อ
เฮ้ยมาอะไรหอมอร่อยมะเขือเทศนี่ มาผา <laughs> เฮ้ยเอ้ย ทำไมมันยากอย่างว่าการขอไอจีสาวเนี่ยคนไม่ใช่ตอบอะไรไปก็ไม่ถูกโอ้โหไอ้เหี้ยหวังแล้วม้าอะไรอยู่บนฟ้าม้าอยู่บนฟ้าไอ้นนไอ้นนม้าอะไร
น่าจะมีหลายหมา หมายูนิ หมายูนิคอร์น
ม้ายูนิคอร์นมึงบินได้เหรอวะ ม้ายูนิคอร์น
เออว่ะไม่มีปีก
อ่ะกูตอบแล้วเอ้ยมันมีปีกแต่ว่ามันไม่บินหรือเปล่าม้าออนนภา <laughs> เฮ้ยขออีกข้อหนึ่งขออีกข้อ
สุดท้ายผมว่าตอนนั้นถูกละข้อ
ใกล้แล้วกูว่าอีกกูว่าใกล้ใกล้จะคมใกล้ใกล้จะคมม้าในในโลกแล้วม้าอะไรบินได้ม้าอะไรบินได้กูว่าม้ามีปีกไอ้เหี้ยมาถูก
หมาอะไรบินได้
ม้าแรงปอ <laughs> ใกล้แล้ว ม้าอะไรสกปรกม้าได้อาบน้ำ เฮ้ย ไอ้นนท์มึงดูมันเล่นมันมันมีคอร์ดด้วยกูไม่สนมาแล้ว ไอ้นนท์
อ้าว อะไรไอจีร้องล่ะ
ทำไมกูเอาฟังดนตรีก่อน เอ้ย
เอ้า
เอ้ย
เจ้าของบ้านหนีไปแล้ว
เอ้ยอะไรวะน่ะเอ้ยไอ้หนุ่มนี่มันเล่นดนตรีเพราะจัดเลยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเนี่ย ไอ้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 คนเอ้ยโอ้ยเมื่อกี้มันเล่นไทยพิสมัยแบบมีคอร์ดแบบมีคอร์ดด้วยไอ้นนท์เล่นดนตรีเพราะจัง
เฮ้ยหนุ่มไปแล้ว นักดนตรีลึกลับ นักดนตรีลึกลับ
ไอ้เจ้าสาวเป็นโอ้โหไม่ได้นะเอ้ยพี่ก็เล่นได้
เฮ้ยเฮ้ย
เหลือสองข้อโอเคเหลือไม้อีกสองข้อเอามามาม้าอะไรมาจากฝรั่งเศสไอ้นนท์ม้าอะไรมาจากฝรั่งเศสม้าอะไรมาจากฝรั่งเศสเหรออืม
โอ้โหมีมีเวลาด้วย
มายองชิดไม่รู้ว่ามันอยู่ในหัวกูแล้วเนี่ยไอ้มายองชิดเนี่ย มากาลองกูว่าเลยกูว่าเลยขาดนิดเดียว
จำชื่อไม่ได้
กูจำชื่อขนมไม่ได
จำชื่อไม่ได้รู้ว่าเป็นขนมนะ
้ ไอ้เหี้ยข้อสุดท้ายแล้วทำไมมันยากจังวะ
แย่แล้วแย่แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้จีสาวมาอะไรมาจากเมืองจีนไอ้นนท์อันนี้
หมาแพนดี้หมาแพนดี้อะไรวะมันต้องมีแพนด้าปะ
เออเออเออมาแพนดี้ เอ้ยถูก เอ้าผิด
ฮะ
ไอ้เหี้ยมาล่าโอ้โห
โอ้โห
เหี้ยเอ้ยไปเว
อายา
หมดอาหารเฉยเอ้ยเล่นดนตรีแบบเมื่อกี้ให้ฟังหน่อยสิเออ เล่นได้ให้ไอจีไหม อืมนี่เอาว่ะเล่นได้ให้ไอจีไหม นี่มีมีมีข้างบนข้างบน เมื่อกี้มันเล่นไอ้นี่นี่หว่าไอไอเพลงบูอ่ะ Morning I mean I want goodbye
เฮ้ยเขาบอกโอเคโอเคเขาให้แล้วพี่
เอ้ยโอเคแล้วเหรอเอ้ยเอาว่ะ
เขาโอเคแล้วเขาโอเคแล้ว
เอ้ยเอาว่ะ
ผมแอบดูอยู่
เอาว่ะเอาเว้ยโหความพยายามเราไม่เสียหายเอาที่เราฝึกซ้อมมาคือปกติขอแล้วเขาจะไม่ค่อยให้กันไงฝ่าฟันอุปสรรคกันมา <laughs> กูว่าแปลกๆเลย ไอ้โดนมึงเห็น มึงเห็นชื่อไอจีไหม
เต้ย อภิมุข
ไอ้เต้ยเปิดไมค์ดิ ว่าเยเต้ยช่วย
ฮัลโหลครับ ไปครับพี่
ฮัลโหล
โอ้โห
ทำอะไรอยู่
นั่งเล่นเกมไปเรื่อย
อืมเกมไปเรื่อย
<laughs> เกมอะไร
เดี๋ยวแชร์จอแล้วกันเดี๋ยวแชร์จอแล้วกัน
<laughs> กูว่าอะไร
อืม
นึงนะ
อืม
<laughs> เห็นแล้วชัดเลยเห็นตัวกูด้วยที่อยู่ข้างๆอ่ะ
ชัดเลย
ชัดแล้วไอ้หนุ่มหัวเกียร์นั่นอ่ะ <laughs> โอ้โหไอ้เฮียน้องวินนี่ไอ้เฮียเอ้ย
น้องวินนี่เนี่ยแล้วอยู่นู้นก็น้องวินนี่นะจ๊ะ
กลับไม่มึง ไอ้เฮียกลับบ้านเองนะไม่น้องมินนี่เฮียกูกลับละ
โอ้โห
เฮ้ยโหพี่ทาม
ก็ว่าแล้วตลกจังน้องมินนี่
<laughs> อย่าตาม เฮ้ยออกจากรถ ออกจากรถไป ออกจากรถกู
น้องวินนี่ไปด้วย
ออกจากรถ
น้องวินนี่ขอไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไปเลย เฮ้ยเฮียน้องมินนี่มาแล้วไอ้เฮียมินนี่ น้องน้องมินเนี่ยมีต่อไอ้เหี้ยน้องมินนี่มีหนวดแบบนี้จบเลยผมกลับมาทำบ้านต่อดีกว่าภารกิจเรายังไม่เสร็จครับประเด็นคือพื้นที่เราไม่พอครับเราก็ต้องจัดสรรที่ให้มันเพื่ออนาคตไปก่อนคือตอนนี้เรามีงบแค่ทำแค่ด้านหน้าครับไอ้ตรงปราสาทเนี่ยยังไม่มีเพราะว่าที่ดินเราไม่พอต้องไปทำ quest เรื่อยๆผมก็ออกแบบจนเสร็จครับคิดว่าอันนี้น่าจะใช้งานได้แล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับบ้านเราทุกคนเป็นไงดีไซน์ใหม่ครับผม เข้ามาก็จะเจอแบบว่าเป็นน้ำพุอันนี้คือก็มีดนตรีนี่เพลงได้เล่นได้ด้วยนะครับอันนี้มีไฟเปิดสว่างไสวนี่เป็นเปียโนนะครับเปียโนแบบสำหรับหิมะโอ้โหคือเท่เลยครับผมเนี่ย เป็นไงแต่ประเด็นคือ <laughs> บ้านผมที่ดินไม่พอนะทุกคน มันเลยได้แค่นี้ เดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวเรามาต่อเติมเพิ่มนะคือมาแค่ครึ่งเดียวก่อนเดี๋ยวผมไปทำ quest เพิ่มครับบ้านเราจะเป็นยังไงต่อฝากติดตามซีรีส์ Heartopia กันด้วยนะครับลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างใครอยากตามมาเล่น add เพื่อนมาได้ครับไทม์ไทยเจ็ดเจ็ดเจ็ดในเกมก็ทักได้นะครับกดหัวใจบ้านผมด้วย
อย่าลืม